สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา random กันนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความหรือคำใบ้จากไพ่นะคะ ว่าตรงกับคุณไหม สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะ อ่าเป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้น่าจะเป็นในลักษณะที่ ต่างคนต่างเงียบหรือเปล่า แล้วก็เรียกร้องความสนใจ มีใครคนหนึ่งอยากที่จะได้รับความสนใจนะคะ รู้สึกเหมือน เหมือนห่างกันไป เหมือนจะเสียกันไปอะค่ะ ตอนนี้ สถานการณ์นะ มีคนที่ยังรักความโสดนะคะ ชอบความโสดอยู่ชอบอยู่คนเดียว โลกส่วนตัวสูงยัง หวงแหนความโสดอยู่ด้วยนะคะ เติบโตหรือบางท่านบางคนนะคะ คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ เขาหรือคุณอยู่ในช่วงที่จะต้องกำลังเติบโต ในเรื่องของการใช้ชีวิต หมายถึงอาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนชีวิต อนาคตนะคะ ที่กำลังจะต้องทำให้ตัวเองเติบโตนะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะต้องไปทำให้ตัวเองเติบโตก่อนก็ได้ ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันมา คำใบ้จากไพ่นะคะ มีคนที่โลเล มีคนที่มีตัวเลือก อ่า ใช่ มีคนที่ยังดูไม่เลือกนะคะ ไม่ยอมที่จะชัดเจนด้วยนะ พลังงาน คำใบ้จากไพ่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะ เพื่อนๆของเราที่ เข้ามาดูคลิปนี้ เหมือนอยู่ใน อยู่ในช่วงเวลาที่งอนกันอยู่หรือเปล่านะคะ รู้สึก น้อยใจหรือว่าอยากให้ง้ออยากให้เข้าหาอะไรแบบนี้นะ อืม มีใครบางคนนะคะ ที่ดูเหมือนจะแบบใช้จิตวิทยา ถ่วงเวลาดึงเวลานะคะ อ่า ดึงเกมอะไรแบบนี้นะ ความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนนะคะ ยังดูคาดเดาไม่ได้ อืม มี มีการแบ่งความรู้สึกให้กับคนอื่นๆด้วยนะ นกหมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจน แล้วก็ เขาอาจจะยังไม่ได้มีเราคนเดียว เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเลือก ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูว่า คือสถานการณ์ความรักของคุณอาจจะต้องใช้เวลา มากกว่านี้นะคะ ขอดูว่าสี่ถ้วยคืออะไร อ่ะ The Moon ขึ้นมานะคะ เขายังไม่ชัดเจนเนาะ ก็คือความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีการเลือกหรือยัง ไม่ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในการควบคุมของเขา เขาอาจจะดึงเวลาถ่วงเวลาอะไรบางอย่าง แล้วก็ยังไม่ชัดเจนกับเรา แล้วตัวเขาเองเนี่ย นะยังอาจจะมีคนอื่นๆที่นอกเหนือจากเราด้วย ทีนี้มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับเราค่ะ สี่ดาบ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะอยู่ในช่วง ของการนิ่งๆกันเนาะ Nine of Swords Page of Swords อืมขึ้นไพ่ดาบหมดเลยอะ เดี๋ยวนะ อืม เขายัง เขายังไม่แน่ใจ เขายังไม่แน่ใจในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ หรือเขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนก็ได้นะ แต่เขาก็คือเหมือนยังไม่ได้อยากที่จะรีบนะคะ พอเรา พอเราห่างไปก็เหมือนอยากจะกลับมานะคะ อาจจะมามาหายหายได้ด้วยนะ คนคนนี้ อืม สองถ้วย นกว่า ถ้าเขาเป็นอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักอะค่ะ เขาจะรู้ว่าเขารักคุณ อืม คุณอาจจะคบกับคนที่มีสีผิวที่แตกต่างกันได้ด้วยนะ คือความสัมพันธ์น่ะ ถ้าอยู่ในช่วงที่คุณหรือเขาอะนิ่งเงียบหรือห่างกันไปนะคะ ไม่พูดไม่คุยต่างคนต่าง ดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อ เขาก็อาจจะดูว่าคุณจะทำยังไงต่ออะไรอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ เหมือนเขากลับไป รู้หัวจิตหัวใจของตัวเองนะคะ ว่าเขาอะรักคุณ นกว่าเขารักคุณนะ แต่เขาเป็นคนดื้อ เป็นคนที่ อืม Ten of Wands เขาอาจจะแบบกลัวก็ได้นะคะ มีกำแพง มีความกลัวในเรื่องของความรัก อืม ขึ้นไพ่ The Chariot เขาไม่แน่ใจเพราะคุณอยู่ห่างไกลกันด้วยหรือเปล่านะคะ บางท่านบางคนมีเรื่องของระยะทางเป็นอุปสรรค ในความรักครั้งนี้ได้ด้วยนะ Page of Wands นะคะ พลังงานชาวธาตุดินขึ้นมานะ พฤษภกันมังกร กรกฎ เมษสิงห์ธนู อืม เขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่ว่าเหมือน อืม ขอดูสิบไม้ เหมือนไม่แน่ใจ เป็นคนไม่แน่ใจในตัวเอง โอเค ก็คือคนคนนี้เคยมีอดีตนะคะ การที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าคบเผื่อเลือก หรือไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในความรักนะคะ คนคนนี้เขาเคยมีอดีต แต่ทีนี้นะคะ เขาจะรู้สึกได้ว่าคุณน่ะเข้ามาเปลี่ยนความรู้สึกเขา คุณเข้ามาเปลี่ยนความรู้สึกเขา ทำให้เขาเนี่ยกลับมามีหัวใจ กลับมามีความรัก กลับมาอยากที่จะมีความรักครั้งใหม่อะนะ คุณทำให้เขาอยากจะเปิดใจ อ่า อยากที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ นกรู้สึกว่าคุณหรือเขาอะมีความแตกต่างกันก็จริง แต่มีความเข้ากันหลายๆอย่างนะคะ ไพ่คู่ขึ้นมา เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนเก่งด้วยกันทั้งคู่ ทำงานเก่ง วางตัวดี มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบโซฮอตด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะ อ่า ทีนี้ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนหรือดูเหมือนเขาเรียกร้องความสนใจนะคะ อยากให้ใครๆก็รักเขาหรืออะไรอ่ะ อาจจะเกิดจากบาดแผลในอดีตนะคะ ที่เขาเคยเสียใจกับความรักนะคะ เขาก็เลยแบบจะต้องแบบมีใครเข้ามาชอบเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนั้น แต่ทีนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไฟเนาะ เป็นไฟ นั่นหมายถึงว่า ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันอาจจะรู้สึกมากๆนะคะ ร้อนแรงมาก จนเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ การที่เขาเงียบหายไปบางทีอาจจะเหมือนกลับไปทบทวน กลับไปอยู่กับตัวเองนะคะ ไปคิดนะคะ ไปไตร่ตรองว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ก็ได้นะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ในอนาคต เขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ในอนาคตนี้ Knight of Cups เขาจะมอบความรักให้กับคุณละนะคะ อืม เนี่ย เพราะว่า Nine of Pentacles นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขาสนใจมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะยังไง คือตอนนี้จะตามรักตาม ตามมาทุ่มเทความรักครั้งนี้ให้กับคุณนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบเสียคุณไปได้นะคะ คุณคือความสุขของเขานะ เหมือนเขาจะมีการพยายาม นี่ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ นี่หมายถึงว่าไพ่คู่นะคะ อืม คุณและเขาเกิดมาคู่กันนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่จะมีการ กลับมาทุ่มเทในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเขากลับไปคิดได้ไปตกตะกอนนะคะ คือเขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้นะ ถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไร เขาอาจจะต้องเสียคุณไปเลยจริงๆ หรือถ้าเขาไม่ปรับปรุงตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เนี่ย ขึ้นไพ่ The Hermit เห็นไหมอืม ถ้าไม่มีคุณหัวใจของเขาก็แตกสลายนะคะ ยังไงก็คง ต้องกลับมาพิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อความรักครั้งนี้เพื่อที่จะแบบยื้อคุณกลับมาเพื่อที่จะชนะคุณอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งนกมองว่าเขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้ ยิ่งถ้าเกิดเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะ เขาอาจจะต้องแบบยิ่งต้องพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณนะเนี่ย ยิ่งต้องเข้าหา ยิ่งต้องแบบพยายามเพื่อคุณนะคะ Judgment การขอโอกาสนะคะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะ เอ่อ นั่นแหละก็ทิศทางก็มองว่าเขาจะทำแบบนี้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ Strength นะ ยังไงก็ได้กลับมานะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะ ความรักความผูกพันยังอยู่ในใจของคุณและเขานะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ Queen of Pentacles คุณยังสำคัญ โห ไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งที่เป็นความหมายของคำว่าคู่นะคะ ไพ่ใบนี้ คุณเป็นคู่กันจริงๆนะคะ ทั้งคุณและเขา แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นบทพิสูจน์ความรักของคุณและเขาก็ได้ด้วยนะคะเนี่ย มีความรักที่มั่นคงยังมีกันและกันอยู่ในใจนะคะ อืม แปดถ้วย เนี่ย คน คนที่เคยห่างหายนะคะ เขาก็ไม่เคยที่จะแบบเอาคุณออกจากหัวได้เลย คุณก็เหมือนกันนะคะ ยังคิด ยังคิด ยังส่อง ยังเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้นะคะ มองว่าเดี๋ยวในอนาคตนะ ก็จะมีโอกาสได้กลับมาในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แม้ว่ามันจะดูเสี่ยงนะ ไพ่ใบนี้ อืม ก็คือต้องกลับมา หมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ย หกดาบเนี่ยอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่จะต้องมีความพยายาม เพื่อคุณต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คุณเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ King of Cups เขาจะต้องรักคุณอย่าง อย่างจริงใจแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เขารักคุณจริงๆนะเขาจะต้องทำให้คุณรู้สึกด้วยนะไม่ใช่แค่แบบแสดงออกนะคะถ้าคุณไม่ได้รู้สึกว่าเขาอะ รักคุณจริงๆหรือแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือ เป็นคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็อาจจะแบบ ไม่ไว้วางใจเขาก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะก็มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อนะคะอาจจะมีการแบบ เงียบนิ่งหายกันไปในช่วงนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้มอบให้กับคุณนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าตรงแล้วก็เป็นพลังงานของคุณก็รับเอาไว้ได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ